โอ๊ยโอ๊ยพ่อมึง โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยเดี๋ยวพ่อมานะแม่ โอ๊ย นี่ครับ ออกมาเถอะลูก ออกมา ออกมาเถอะ
ไม่
เอาทำไมล่ะลูก
ก็พ่อไม่ทำพรบอ่ะ
พอมึง ไปทำพรบมาหรือยังอะ จะทำทำไมเสียเวลา
บาดเจ็บน่ะจะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นเป็นค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกิน 30,000 บาท
ฮะ
กรณีสูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิตจะได้รับการชดใช้ 35,000 บาทรวมค่ารักษาพยาบาลแล้วไม่เกิน 65,000 บาทโดยไม่ต้องรอพิสูจน์ความถูกผิด ถ้าเป็นฝ่ายถูกกรณีบาดเจ็บจะได้รับค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 80,000 บาท กรณีสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจะได้รับค่าสินไหมทดแทนตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาท หากเสียชีวิตจะได้รับค่าสินไหมทดแทน 500,000 บาทกรณีนอนโรงพยาบาลจะได้รับค่าชดเชยวันละ200 บาทไม่เกิน 20 วัน
ช่างมันเถอะลูก ออกมา
ไม่ พ่อต้องไปทำพรบก่อน
ออกมา ไปทำมา แบบนั้นแม่ เดี๋ยวพ่อมา นี่จะลูก พ่อเอามาแล้ว อุ้ย ลูกโตไวไว
หากมีอะไรสงสัยติดต่อสายด่วนคปภ.โทร 1186 นะครับ